สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้สิฮอด8ริ้วแล้วครับ เที่ยวแรกสำหรับรถโฟตอน เดี๋ยวพักรถก่อนครับ สิมาเว้าถึงความรู้สึกครับ ตอนนี้วิ่งมาได้117 กิโลแล้วครับ ความรู้สึกที่ได้ขับแล้ว จากที่เคยถามเพิ่นเนาะ ถามลูกพี่แล้ว มันเป็นจั่งใด เกียร์ก็ใส่บ่ถูกหรอกครับ <laughs> ใส่ผิดใส่ถูก ออกตัวมาดับ เรียนมาดับอยู่สองรอบครับ เขาเกียร์บ่ถูกครับ มันสิเป็นเตือนๆอ้าวความรู้สึกครับ หนึ่งแล้วครับกระจกมันสิหลอก สองไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรมันสิอยู่ฝั่งซ้ายครับ แล้วก็เกียร์อีกครับ เกียร์คือผมเคยไปเมืองรถลูกพี่เราบอกว่าสิไปรีวิวเนาะ มันคือว่าเขาบ่ได้สัมผัสเนาะครับ เพิ่นบอกมาเฮาก็ มันก็คนละอย่างกันครับ ทั้งๆที่ท่องในใจแล้วว่าเป็นเลขคู่เลขคี่เนี่ยเลขคี่นี่จะอยู่ข้างล่าง เลขคู่นี่จะอยู่ข้างบนครับ แต่ว่ามาเรียนเมืองแล้วก็หลงคือเก่าครับ เพราะว่ามันเป็นความเคยชินครับ เนี่ยจังซี่นะหลงเลยนะ ไปบ่เปลี่ยนเลยจักสิเข้าเกียร์ใด มันลากครับ มันลากเกียร์เนาะ ที่จริงแล้วมันสิเป็นจังซี่เด้อเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกลางคืนครับ อาจสิบ่เห็นเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่งครับ ขากลับ ตอนนี้ผมได้งานไปมาบตาพุดครับ สิไล่ให้เบิ่งครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ มันบ่คือเพิ่นว่าดอก มันคนละอย่างครับ เอาง่ายๆครับ ตอนนี้ผมวิ่งที่6 โลครับ ผมจะยิงขึ้น เหยียบคลัตช์ลงครับ เป็น6 high ครับ เป็น6 high รอบเครื่องมันสิได้ มันสิบ่หนีกันหลายครับ จาก6 high มาเข้า7 โลครับ เนี่ยครับ รอบเครื่องมันสิพอดี7 โล 7 โลแล้วก็สิ ลากไปซ้ำหนึ่ง ยิงขึ้นครับ เนี่ยครับเป็น7 high ครับ มันสิประมาณนี้ครับ สิประมาณนี้ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งครับ มื้ออื่นครับ เดี๋ยวตอนนี้ความรู้สึก ว่ามันเปลี่ยนแบบใดมันแตกต่างแบบใดครับหลายอยู่เด้ครับหลาย บอกว่าหลายแฮงครับ เมื่อกี้เดี๋ยวเว้าแล้วเรื่องกระจก หลอกตาข้างหน้าเมืองบ่ออก เพราะว่ามันช่วงนี้เนี่ยมันห่างครับ มันจะห่าง มันสิบ่คืออีซูมันสิแนมเห็นจังซี่นะครับ คันเก่าผมเนี่ย36มันสิจังซี่ลักษณะมันสิอยู่จังซี่แต่ว่าตัวนี้มันสิต้องอยู่จังซี่ แล้วเกียร์มันก็สิ มันสิมาใกล้เฮาโพดครับมันสิบ่มีช่วงลากเกียร์ ปวดมือครับปวดแขนเลยล่ะครับ ตอนนี้วิ่งที่6หรือ7 7 ไฮครับ7ไฮก็ สิไป8กับ8โลก่อนครับเนี่ยมันสิพอดีครับ สิพอดีเลียนเมืองแล้วมันสิเป็นจังซี่แต่ว่าถ้าเป็นล็อก ถ้าเป็น1 2 3 4นี่สิบ่ได้อันนั้นหรอกครับก็คือยิงไฮมาเลยครับ ออก2ไฮ3ไฮ4ไฮเลยครับบ่ต้องยิงโลลงครับช่วงนั้นมันสิรอบมันสิเฟืองมันสิทีกันแฮงครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วง5 6 7 8นี้ เฟืองมันสิต้องมันต้องยิงโลให้เลยครับ5โล5ไฮ6โล6ไฮเลยครับมันต้องไล่แบบนี้ครับถ้าบ่ไล่แบบนี้บ่ได้ครับฝืนรอบครับ ความแห้งก็รู้สึกว่าแห้งดีอยู่ครับแห้งดีกว่าอยู่ครับ เนี่ยตอนนี้วิ่ง แล้วยิ่งไวครับปุ๊บ เนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ8ไฮแล้วครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ หลงเกียร์หนึ่งหลงเกียร์สองตื่นเบาะตื่นกระจกหลอกตาครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ครับกาบ่ถือครับ มันเป็นจังซี่ <laughs> มันยึกยึกยักยัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าครับผมบ่ค่อยได้มาแล่นข้างล่างเนาะ มันก็สิเป็นตื่นทางนำแน่ล่ะครับมันกังวลหลายอย่างเนาะทั้งทางแน่ทั้งรถแน่รถก็ใหม่ครับ เพิ่งได้ขับเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกเลยล่ะเนี่ย สิไปมาบตาพุดมาบตาพุด6ไปโดนแล้ว จักสิไปถือบ่ถือครับ ทางก็เปลี่ยนหลายครับ ช่วงนี้ช่วงจะเข้า8 ริ้วครับ ถนนมินบุรีครับ โอ้บ่แม่นแม่นฮะหลงแล้วครับถนนนวมินทร์ครับ เนี่ยบ่แม่นดอก <laughs> โอ้หลงหลายครับหลงหลายแต่ก่อนนี่ฮู้จักอยู่ครับฮู้จักอยู่ สุวินทวงศ์อ๋อ เนี่ยครับอันนี้เส้นนี้เพิ่นเอิ้นถนนสุวินทวงศ์ครับ เนี่ยครับก็แล่นประมาณนี้ครับก็ ถ้าแล่นเป็นสำหรับเกียร์แบบนี้ครับ มันสิแล่นง่ายกว่าครับ เพราะว่ารอบเฟืองมันสิถี่ครับ มันสิเล่น low high low high ได้ดีกว่า มันจะสับ low high ได้ดีกว่า แล้วเบาะนี่ครับล้มบ่ได้เลยครับ คือสุดแล้ว สุดสิได้ประมาณนี้ครับ เพราะนี่มันสิไปติดเบาะแคบแล้วมันสิ ลมมันสิบ่ทำงานครับ มันก็ต้องได้ดันมาจั่งซี้ มันก็สิเป็นตั้งๆช่วงนี้มันสิจ่อครับ มันสิบ่คือช่วงซ้าย ถ้าเบาะซ้ายปกติพวงมาลัยมันสิอยู่ฝั่งนั่นเนาะ มันสิเป็นรถ มาจากยุโรปครับ พวงมาลัยสิอยู่ซ้าย ปานนี้ย้ายพวงมาลัยมาแล้วช่วงหม้องนี้มันสิแคบ มันก็เลยเฮ็ดให้ขากะจ่อ มันได้พับไว้ครับ ช่วงเกียร์ก็บ่ยืดมือบ่สุด มันก็เลยเป็นปวดบ่ได้จังหวะ สิเป็นบ่ได้จังหวะ เนี่ยครับคร่าวๆครับจั่งนี้ไปบ่ไหวแล้วครับ ยิงโลลงเหยียบคลัตช์บ่ต้องเข้าเกียร์ใหม่ครับ รอบเครื่องสิพอดีครับ ก็เล่นง่ายอยู่ครับเล่นง่ายอยู่เกียร์แบบนี้ครับ แต่ว่าเนี่ยล่ะมันแรกๆเนี่ยมันหลงครับ มันสิเป็นหลงๆเนาะ หลงๆตื่นๆเนี่ยบ่ได้แล้วปุ๊บเนี่ย เข้ามาเป็น7 High ครับนะรอบเครื่องสิพอดีครับ จากนี้ไปปุ๊บก็8 โล อยู่ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับความรู้สึก หลงดับ <laughs> แล้วรถนี่ครับ มาพ้อกับเจ้าของแล้ว เข้าตาชั่ง มันดับ มันเข้าเกียร์ผมลืมตบไปล็อก1 2 3 4เนาะมันต้องล็อก1 2 3 4มันต้องตบไปครับ มันต้องผลักไปอีกเป็นอีกเฟืองซ่าเนาะ ลืมตบไป มันก็เลยรถมันก็เลยดับ ดับแล้วสิสตาร์ทตอนรถแล่นนี่บ่ได้ครับ สตาร์ทบ่ติดเลย ต้องจอดนิ่ง จอดล้อนิ่งจั่งสตาร์ทได้ ก็คือว่าล่ะครับต้องเรียนรู้ไปเองเนาะครับเนาะ เนี่ยจั่งเนี้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฝืนรอบ ต้องไล่แบบนี้ครับถ้าบ่ไล่แบบนี้ เฟืองมันสิ